มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยิ่งกว่าซีนในละครพระนางชื่อดังยืนกอดกันกลม มาส่งทันเวลาพอดี เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆนะคะสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคินกับนางเอกสาวณิชา ณัฐณิชา ล่าสุดณิชาจำเป็นต้องเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นระดับโลกที่ฝรั่งเศสทำให้ต้องจำใจห่างแฟนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดหนุ่มโตโน่เองรีบบึ่งรถมาส่งณิชาได้ทันเวลาพอดิบพอดีนะคะทำให้ได้เห็นช็อตสุดหวานทั้งคู่ยืนกอดกันกลม กลางสนามบินสุวรรณภูมิ แถมหนุ่มโตโน่ยังพูดกับณิชาที่รู้กันเพียงแค่สองคนเท่านั้นค่ะ แฟนๆสัมผัสได้ถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กัน เป็นช็อตที่เห็นแล้วโรแมนติกยิ่งกว่าซีนในละครอีกค่ะ ยิ่งกว่าซีนในละครพระเอกนางเอกชื่อดังกอดกันกลม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ